เอาเลย
อยู่ในป่าทางนู้น
เอาศีลข้อที่หนึ่งตรงนี้ศีลข้อที่หนึ่งตรงนี้
ทำเรื่องบุญกิริยาวัตถุสิบข้อหนึ่งถึงข้อห้า
มันจะห้า
ส่วนสี่กลุ่มพระอาจารย์โอโว
ห้ามุมพอดีเราห้ามห้าห้ามุมพอดี
ทำบุญกิริยาวัตถุสิบข้อหกถึงข้อสิบ
เอาศีลข้อสุดท้ายตรง
เมื่อเขียนแผนภาพความคิดเสร็จแล้ว
อันนี้หนึ่งสองสามสี่เอา
นำ
ใหญ่ๆ
เสียง นำมาให้พระอาจารย์ตรวจสอบ ผ่านเพื่อที่จะรับภารกิจที่สามต่อไป ภารกิจภาพความคิดให้เวลาสามสิบนาทีฉะนั้นไม่ต้องรีบภารกิจ ไม่ได้มีการจับเวลาว่าใครเสร็จก่อน จะดูแค่ว่าคนที่เขียนเขียนครบถ้วนหรือเปล่า
ศีลข้อที่หนึ่งอะไรนะลูก
เขียนสละสวยหรือเปล่า
ปานาติปาตาแล้วก็ว่าห้ามฆ่าสัตว์
มีใจความครบไหม หรือตกหล่นบกพร่องตรงไหนเราจะดูตรงนี้
คำย่อนะ ไหน อ่าห้ามฆ่าสัตว์
ถ้าเขียนครบถ้วนสมบูรณ์ก็ได้สิบคะแนนเต็ม
ลูกศรมาตรงนี้ด้วย ลูกศรมาตรงนี้ด้วย
ถ้าเขียนเป็นระเบียบลายมือสวยงามเขียน
โอเค อ่าศีลข้อที่หนึ่ง
เป็นระบบระเบียบดีก็
ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์เขียนตัวหนังสือให้เต็มนะคะ
ก็จะได้คะแนนเต็มไป
อ่า อันนี้ข้อที่หนึ่งอันนี้ข้อที่สองอันนั้นข้อที่สามอันนั้นข้อที่สี่อันนั้นข้อที่ห้า โอเคศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์เราต้องเขียนให้มันอยู่กลึงกลางสวยๆให้มองเห็นชัดๆนะลูก
ภารกิจนี้มีเวลาสามสิบนาทีนะไม่ต้องรีบค่อยๆอ่านค่อยๆสรุปค่อยๆเขียนลงไป ไม่ต้องรีบ
ห้ามฆ่าสัตว์ อ่าทีนี้ศีลห้ามันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อศีลห้าเป็นของ ชาวพุทธทุกคนต้องรักษาไว้ข้อที่หนึ่งก็คือห้ามฆ่าสัตว์ ถ้าเราออกไป present งานจะมีสองคนจับกระดาษแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งจับไมค์แล้วก็พูดอ่าเพื่อนๆครับกลุ่มกลุ่มกลุ่มพวกผมเป็นกลุ่มที่หนึ่งขอนำเสนอเรื่องศีลห้ามีอะไรบ้างหนึ่งศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ศีลข้อที่สองอ้าวโว้งข้อที่สอง หนูต้องทำเป็นดอกไม้ด้วยสิลูกหนูทำเป็นดอกไม้ให้สวยๆเนี่ย เออต้องให้ช่วยกัน เอาอย่างนี้เอาคนละหนึ่งข้อเอาคนละหนึ่งข้อได้ไหม เอาคนตัวเล็กจับกระดาษคนคนคนตัวใหญ่อ่าเนี่ยเนี่ยตัวเล็กสองคนเนี้ยน่ารักจังจับกระดาษแล้วก็เพื่อนเราทุกคนช่วยกัน
เขียนแผนภาพความคิดเรื่องศีลห้า
นะ เราทุกคนช่วยกันหนูต้องเห็นตัวใหญ่ๆด้วยสิคะ เออ เอาให้ให้มันให้มันคลุม อ่า ลูกศรด้วยเราอย่าลืมลูกศรของเรา ข้อที่สอง ศีลข้อที่สองอะไรคะ อ่าห้ามลักทรัพย์เราต้องมีอธิบายด้วยนะไหนใครได้ได้สมมติว่าหนูจะเอาเรื่องของห้ามลักทรัพย์ใช่ไหมจับไมค์สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง หนูชื่อเด็กหญิงจุดจุดจุดค่ะอยู่กลุ่มที่หนึ่งค่ะหนูได้ศีลข้อห้านะคะได้มาอธิบายศีลข้อที่สองก็คือห้ามลักทรัพย์นะคะเราไม่ควรที่จะไปขโมยของใครอย่างเช่นไปขโมยเงินไปขโมยดินสอไปขโมยสมบัติของเพื่อนทำให้เพื่อนเกิดความเดือดร้อนดังนั้นเราถ้าอยากจะให้ศีลห้าครบเราจึงไม่ควรไปขโมยของคนอื่นนะคะจบปุ๊บแล้วก็ศีลข้อที่สามก็ตามเลยอย่างเงี้ยสวัสดีครับผมชื่อจุดจุดจุดอยู่ กลุ่มที่หนึ่งครับผมได้ศีลผมได้ อธิบายในเรื่องศีลห้าของผมนี้เป็นศีลข้อที่สามศีลข้อที่สามคือห้ามประพฤติผิดในกาม อธิบายว่าอย่าไปประพฤตินอกใจ คู่รักของตัวเองสวัสดีครับอย่างเงี้ยก็ได้โอเคนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี้เราจะมาทวนกันว่าใครได้ข้ออะไรแล้วก็ให้พูดว่าอะไร ถ้าเราพูดจบปุ๊บเราก็จะได้จบเร็วถ้าได้จบเร็วเป็นกลุ่มปุ๊บเราก็จะได้รีบกลับบ้าน อืม อืมนี่อะไรแต่ตัวเลขสองคนนี้จะต้องถือถือภาพ ถือกระดาษโอเคนะอ่า สิ่งข้อที่สองอะไรคะ อ่าห้ามลักทรัพย์หนูเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยสิลูก ทางนู้นหนูเขียนเป็นปากกาได้เป็นปากกาสีแดงได้ค่ะตัวกลางเขียนว่าศีลห้า ค่ะทำเป็นดอกไม้สองชั้นอ่ะทำเป็นดอกไม้สองชั้นสวยๆ อืม ห้ามลักทรัพย์ เอาใครเอาศีลข้อที่หนึ่งใครเอาศีลข้อที่หนึ่ง อ่าหนูข้อที่หนึ่งหนูเอาข้อที่สองใครข้อที่สามคะ เออทุกคนต้องช่วยพูดสิทั้งกลุ่มนะ เออโอเคได้แล้วนะแล้วก็นอกจากนั้นก็ ศีลห้าห้าข้างล่างก็ได้ลูกตัวไทยนะเอาตัวเลขไทยตัวเลขไทย สวยมากเขียนดอกไม้หน่อยสิลูกหนูเราเขียนเป็นดอกไม้หน่อยสิ เราเขียนเป็นดอกไม้เราประดับดอกไม้สวยๆหน่อยสิข้างๆเนี่ยเนี่ยเออวงๆตรงนี้ทำเป็นดอกไม้สวยๆ เขียนเป็นดอกทานตะวันเออ เขียนตรงนี้ว่ากลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งด้วยนะเขียนโคว่ากลุ่มที่หนึ่งด้วยนะลูกเอาฝั่งทางโน้นเขียนข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามอะไร อ่าศีลข้อที่สามอะไรคะ สวัสดีครับพวกผมกลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอเรื่องศีลห้า ศีลข้อที่หนึ่ง อ่ามาจับไมค์มาสวัสดีครับปุ๊บเอาเลยโชว์เต็มที่เลย จ่ายหนึ่งร้อยเขาจ้างเราหนึ่งร้อยต้องแสดงหนึ่งอย่าง เข้าใจไหม กลุ่มที่หนึ่งถูกแล้วลูกถูกแล้วเลขหนึ่งหนูมีหนูมีอ่านให้เขาด้วยสิอ้าวที่สามเขียนหรือยังนะกลุ่มที่สามศีลข้อที่สาม ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
นี่ไงคะ
อ่าตอนนี้เหลือเวลายี่สิบนาที
เร็ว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 
ไม่ต้องรีบนะค่อยๆทำ
เร็วข้อที่สามเร็วศีลข้อสามเร็ว ศีลข้อที่สามอะไรคะ
ข้อไหนที่อ่านแล้วงงไม่เข้าใจ ถามวิทยากรได้เลย ท่านจะช่วยชี้ให้เราเข้าใจว่าเออไอ้ข้อนี้คืออะไรข้อนี้คืออะไร
อ่า ประพฤติผิดในกาม
อย่างศีลห้าประพฤติผิดในกามคืออะไร
มามาเอาเขียนลงไปเลยนี่เขียนอย่างเงี้ย
ก็ถามพี่พราหมณ์ อะไรคือประพฤติผิดในกามคืออะไรไม่เข้าใจ
ปากกาฝั่งทางโน้นลูก ศีลข้อที่สามหนูเขียนข้อที่ศีลข้อที่สาม อ่าเขียนเลยศีลข้อที่สาม ต้องเขียนให้หมดทุกคนนะคะอย่าให้ลายมือเหมือนกัน เอาเร็วรีบเขียนเร็วลูกเราเลยอยู่แค่ประมาณสิบนาทีนะเดี๋ยวเราจะได้แบ่งเวลากัน ทีนี้คนที่ถือกระดาษรู้ไหมว่าจะต้องทำยังไงบ้างต้องทำตาปริบๆสวยๆเหมือนเราเรียกแขก ต้องทำหน้าตายิ้มยิ้ม สวยๆเหมือนเราถือป้ายแล้วทุกคนก็จะต้องมามองเราน่ะเหมือนมองป้ายเราอ่ะเหมือนเราประกาศขายสินค้า ศีลข้อที่ห้าอะไรคะ สุราห้ามดื่มน้ำเมา ถูกไหมดื่มน้ำเมาใช่ไหมสุราเมรยะอาห้ามดื่มน้ำเมา อ่าไปข้อที่สาม ไปอาขานกระดาษมาทางนี้เอาใครเอาเร็ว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 ลูกใครก็ได้เขียนน่ะไม่ต้องรอเพื่อนนะ ข้อที่สามกับข้อที่สี่ ข้อสี่นะก็ใส่ดอกไม้หน่อยวะหยิกๆหน่อยวะรอบๆนั่นน่ะไม่สวยเลย เออ อันนั้นศีลข้อที่สี่นะ เขียนตัวใหญ่ๆนะนะลูกหนูเขียนตัวใหญ่ๆนะลูก ตัวเล็กหนูเขียนตัวใหญ่ๆนะลูกอ่าข้อที่ถูกแล้ว อืมข้อที่สี่อะไร มุสาห้าม โกหกเอา ห้ามโกหกเลยไม่ต้องพูดนะห้ามโกหกเลย อ่า สระโอ สระโอ เอ๊ะ หอกอหกเนาะ หกยังไงโกหกเอ้ยโกก่อนสิอย่าไปหกก่อนนะต้องเอาโกก่อนห้ามโกหก โอ้ลืมมันลืมโก อ่า ฮะเออไม่เป็นไรห้ามโกเอาใส่ดอกไม้ให้เขาหน่อยสิลูกใส่ดอกไม้เยอะๆให้เขาหน่อยสิ
ดอกไม้นะดอกไม้ดอกกุหลาบไม่แต่ว่า
อ่า อ่าต้องใส่ดอกไม้
อะไร
เอาเราข้อที่สามล่ะแล้วใครเขียนเอาเร็วๆสิลูกไหนใครได้ข้อที่สามคะ
ดูไม่ทะลุกล้องไปแล้วดังแน่นอนใส่เขากล้อง ยิ่งดังแน่นอน เอาสมมติเยอะ
อ่าเอาเขียนศีลข้อที่สามอ่ะศีลข้อที่สามอ่ะ ยังไม่มีใครเขียนศีลข้อที่สามเลยมันจะไม่มันจะไม่เสร็จเนี่ย เอาเร็วศีลข้อที่สาม ข้อสามคืออะไร ข้อสามคือ เอาศีลข้อที่สาม ห้ามประพฤติผิดนะ เป็นห้ามประพฤติผิดใน ในกามห้ามประพฤติผิดในกาม อ่าสาม ห้ามประพฤติผิดในกาม อ่า ประพฤติ ต่อเต่าสระอี อ่า ประพฤติผิดขอพึ่งสระอีดอเด็ก ในกาม นอไอใน สระไอนอหนู ตออามอกา อ่า อ่าโอเค โอเคอ้าวคนถือป้ายเอาไปยืนถือป้ายเอาสมมติสมมติถือป้ายก่อนเร็วเอาไปยืนถือป้ายอ้าวนี่หามาทางนี้ก็ลูกหามาทางนี้เราเราเราเตรียมตัวก่อนไหนอ่ะหนุ่มถือป้ายอยู่ไหนนี่มายืนอยู่ตรงนี้ให้จอเห็นด้วย หนุ่มถือป้ายให้นี่ไงตัวเล็กนี่ไงอ่ามามายืนอยู่ตรงนี้มายืนอยู่ตรงนี้ อ้าวหนุ่มถือป้ายมายืนอยู่ตรงนี้ลูกให้ให้จอนี่เห็นด้วยเห็นไหม เออเห็นไหมคะไหนยังไม่เห็นเลยอ่ะโอเคไหนใครได้ข้อที่หนึ่งคะอ่ามายืนอยู่ตรงนี้ ไหนใครได้ข้อที่สอง ดีมข้อที่สองไหนใครข้อที่สาม สามโอเคเตรียมตัวไหนได้ข้อที่สี่ ฮะ
ถ้าหากเสร็จภารกิจที่สองคือ
ไหนได้ข้อข้อที่สี่ได้ข้อที่เท่าไหร่
การเขียนแผนภาพความคิดเสร็จแล้วให้นำแผนภาพความคิดมาส่งที่ผู้คุมเกมก่อนเพื่อตรวจสอบแล้วค่อยทำภารกิจต่อไปนะ
อ่านไหนใครได้ข้อที่สี่คะ สาม เกมข้อที่สี่ใช่ไหมอ่าไหนไหนใครได้ข้อที่ห้า
ภารกิจที่สามจะเกิดเมื่อผ่านภารกิจที่สองก่อน
ช่วยกัน อ่าช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน อ่าโอเค อ้าว present คนคนแรก อ่าสมมติว่าพี่ทำกำลังเป็นคนดูพวกเราทุกคนเลยกำลังนั่งดูหนูอยู่อ้าวหนูออกมา สวัสดี อ่าไม้ด้วยถือไม้ด้วยอ่าไม่เป็นไร เอาคนแรกก่อน
เดี๋ยวเอา
อ่า
ท่านเสร็จเสร็จแล้วเอาแผนภาพความคิดมาตรวจก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเป็นภารกิจที่สามครับเดี๋ยวแนะนำตัว
ค่ะ ค่ะโอเค อ่าโอเค ต้องพูดดังๆหนึ่งสองสาม อยู่กลุ่มที่ ตอนนี้จะมา นำเสนอศีล ห้า มีดังนี้ อ่าแล้วเราจะอธิบายยังไง ศีลข้อที่หนึ่งนี้ ห้ามไม่ให้พวกเราฆ่าสัตว์นะคะไม่ว่าจะจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็จะห้ามไม่ให้ฆ่านะอธิบายอะไรก็ได้อธิบายอะไรก็ได้ที่เราแบบบอกไม่ให้เพื่อนว่าถ้าเป็นชาวพุทธแล้วศีลข้อแรกนี้ห้ามฆ่าสัตว์นะคะ อ่าโอเคโอเคนะถ้าเป็นชาวพุทธแล้วห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์นะคะแล้วก็ยื่นมาให้คนที่สองยื่นมาให้คนที่สองปุ๊บเอาคนที่สองอ่าไหนคนที่สองอยู่ไหนอ่าโอเคแนะนำตัว อ่าถือไม้ด้วยถือไม้ด้วย อ่าอยู่กลุ่มที่ อ่าโอเค อ่ามีอะไรคะ ค่ะ และก็ของส่วน ตัวอ่าโอเคเอาสิข้อที่สามค่ะคนที่สามอยู่ไหน อ่าโอเคมา
มันพี่พูดใช่ไหม
ทีนี้หนูต้องยกสูงๆเลยนู่นๆนะต้องยกสูงๆนะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะดูนี่นะคะเออ อ่า เช่นอะไรคะ อะไรที่เป็นของที่คนรักคนหวงหรืออย่าไปผิดลูกเมียสามีคนอื่นเขาหรืออย่าไปมีชู้ อ่ะอย่างนี้ก็ได้โอเคนะอ่ะศีลข้อที่สี่ค่ะ ไหนใครได้ข้อที่สี่ ไหนใครได้ข้อที่สี่ อ่าโอเค แนะนำตัวสวัสดี
ผมชื่อเด็กชายอภิวัฒน์แก้วพันธ์ อยู่กลุ่มที่หนึ่งวันนี้จะมานำเสนอศีลห้า ข้อที่
ครับ ข้อที่สี่มี
ข้อที่สี่มี โกหก
อ่าอธิบาย ถ้าเป็นชาวพุทธ
ถ้าเป็น
ไม่ควรมี
ไม่ควร
ความโกหก อ่าแล้วก็เราจะยกตัวอย่างไหมโน่นนี่นั่นไหม อ่าถ้าเรายกตัวอย่างให้เราเตรียมตัวไว้ว่าเออข้อที่สี่ผมจะพูดแบบนี้ผมจะพูดแบบนี้ผมจะพูดแบบนี้อ้าวข้อที่ห้าค่ะ
ข้อที่ห้า
ไหนข้อที่ห้าอยู่ไหน เร็วนะเดี๋ยวเราจะปิดข้อที่ห้าเหรอคะอ่าโอเคแนะนำ ไม่ด้วยไม่ด้วย อ่าฮะ อธิบาย ถ้าเราดื่มแล้วจะทำให้เรา มึนเมาไม่มีสติ พูดไม่รู้เรื่อง เออว่าไปอย่างนั้นไปโอเคถ้างั้นรวมกลุ่มเอาตัวนี้ไปให้พระอาจารย์ตรวจก่อนไปเอาไปให้พระอาจารย์ตรวจเลยค่ะ พระอาจารย์ตรวจ mind map ด้วย
อ่ะทีนี้กลุ่มที่ ห้า
อันนี้
กลุ่มเอานั่งลงก่อนใคร นั่งลงก่อน อ่ะกลุ่มที่หนึ่งเอามาเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจมาเนี่ย นั่งกลุ่มที่หนึ่งมาเนี่ย
เร็วเสร็จหรือยังเร็ว
คือ ต้องใช้ต่อจากภารกิจ กลุ่มที่หนึ่งเรื่องศีลห้า ศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามโกหกข้อห้าห้ามดื่มน้ำเมา ถือว่าสาระครบถ้วนสมบูรณ์ การเขียนก็โอเค ดูมีระเบียบ ครบไม่มีช่องว่าง อืมแต่ เนื้อหา เสียงหายไปแล้ว โอเค
เตรียมตัวพร้อมหรือยังพวกเรา
ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์
เตรียมตัวพร้อมหรือยัง
แต่ ถ้าจะเอาให้ครบก็น่าจะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดครับอานิสงส์อะไร ให้ คะแนนอ่าเราไปเก้าคะแนน จะเขียนไว้ข้างล่าง
สวัสดีค่ะอาจารย์ทิติมามีชา
โอ้ ปากกาไหม
วันนี้มา
เก้าคะแนน
อบรมจริยธรรมที่ โรงเรียนบ่ออุ่นนะคะ
ที่
หนึ่งวัน
อ่า ทีนี้
ค่ะเด็กน่ารักมากค่ะ
กลุ่มที่หนึ่ง ไปรับภารกิจที่สามก็คือ
แล้วตัวเล็กๆนี่แต่เด็กเขาฉลาดจริงค่ะพูดอะไรเขาก็ให้ทำตาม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 
ให้วิทยากร ช่วยแนะนำการนำเสนอ แล้วก็มีการแสดงบทบาทสมมุติเพื่อนำเสนอให้กับเพื่อนๆดูอ่ะกลุ่มที่หนึ่งไปหาวิทยากรได้เลย
<laughs> น่ารักดีค่ะ สวยงาม
ก็ไปซ้อมกัน เหลือเวลาเยอะไม่ต้องกลัวยี่สิบนาทีอยู่ อันนี้กลุ่มที่เท่าไหร่
นะ ตกลงอาจารย์เขาจะให้เราแสดงหรือว่าเราจะนำเสนอเฉยๆ
กลุ่มที่สามคุณเป็น
ต้องแสดงไหมแต่ถ้าเรานำเสนอจบก็คือจบนะ
ไม่ไปแล้ว โรงเรียนรู้สึกข้อ
เราเอาแค่นำเสนอเนาะ แล้วอานิสงส์
ข้อหนึ่งให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งของแก่ผู้อื่นอ่า
ถ้าสมมติว่าเราจะบรรยายว่า ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์
ถูกต้อง
ชาวพุทธถือศีลห้าไม่ควรฆ่าสัตว์อานิสงส์
ข้อสองการรักษาศีลเป็นการฝึกที่ลดละความชั่วไม่เบียดเบียนคนอื่น
จะทำให้เราอายุยืน หนูศีลข้อที่หนึ่งนะ
สามการเจริญภาวนา
จะทำให้เราจะทำให้เราอายุยืนไหนใครได้ศีลข้อที่สอง
เจริญเสียงเหมือนเห็นเจริญเสียงที่ อันนี้ต้องเป็นยอหญิงอันนี้ยอหญิงเจริญภาวนาการภาวนาเป็นการพัฒนาจิตใจและปัญญาทำให้จิตสงบไม่มีกิเลส
ไหนใครได้ศีลข้อที่สองคะ ไหนใครได้ข้อที่สอง หนูได้ข้อที่สองไหม หนูได้ข้อที่สอง
สี่ความอ่อนน้อมถ่อมตนผู้น้อยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แสดงความออกถึงความมีเมตตาต่อผู้น้อยต่อ
ห้าม ห้าม ห้ามลักทรัพย์ อานิสงส์จะทำให้เราเป็นคน
ห้าช่วยเหลือสังคม
นี่เห็นไหม
ละ
ศีลข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์จะทำให้เป็นคนมีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งไม่อดอยากไม่มีความยากจนมีความอยู่เย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อน
กายแรงใจเพื่อทำงานเพื่อส่วนรวม เนื้อหาครบถ้วน ดี
หนูก็ตอบว่าถ้าถือศีลข้อที่สองได้ก็จะทำให้เราเป็นคนร่ำรวยมีทรัพย์มากโอเคนะไหนใครได้ศีลข้อที่สามคะ
เก้าคะแนน
หนูได้ศีลข้อที่เท่าไหร่
อ้าว
ไหนใครได้ข้อที่สาม
คุณ ถาม
อ่าข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามส่งผลให้เป็นคนมีเสน่ห์
ให้เออ ลงมาให้พระอาจารย์ต้นแสดงบทบาทสมมติว่า
เป็นที่รัก ของคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็ไม่พลัดพรากจาก
แบบมันก็มีอยู่
อานิสงส์นะอ่าใครได้ข้อที่สี่คะห้ามโกหก เกม ไปแล้วใช่ไหมไหนใครได้ข้อที่ห้า
ฮัลโหล
อ่าข้อที่ห้าถ้าถือศีลดื่มเหล้าได้ถ้าใคร
แบตก็มีแต่เสียงไม่มี
เว้นจากการดื่มเหล้าได้ส่งผลให้เป็นคนเฉลียวฉลาดในการทำงาน เอาแค่นี้ก็พอละเป็นคนเฉลียวฉลาดในการทำงานแล้วก็อาจจะเป็นคนมีทรัพย์สมบัติด้วยนู่นนี่นั่นด้วยโอเคไหมคะเปิดพูดอานิสงส์ของมันด้วยโอเคนะอ้าวทีนี้ไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เตรียมนำเสนองานนะคะ โอเคไปหนูสามารถพักแล้วก็ไป ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนไปลูกไป สาวงามผู้รักเด็ก ใช่ใช่ไหมเนาะสาวงามผู้รักเด็ก เห็นไหมสาวงามผู้รักเด็กเขาว่านะคะ เห็นไหมคะเด็กนักเรียนมีแต่น่ารักน่ารักเลยนะคะ